เสือเรียกแม่ดู
โอ้เสือจะให้แม่กอดเหรอ เสือจะให้แม่กอด
ไปทางนี้
เอามาให้พ่อทางนี้สิ
เอาจะเอาอันไหน
เอาอันไหนให้พ่อ อันไหนดี ต้องไม่ซ้ำกับคนอื่นนะ อันนั้นของน้องแล้ว
โอ
อันไหนดี อ่ะอันนี้ใช่ไหม
เออมันต้องใส่หน้ากากต้องใส่หน้ากาก แม่ครับใส่หน้ากากด้วยใส่หน้ากาก
ครับ
ใส่ ห้อย สำหรับน้อง
น้องเป็นอะไร
สำหรับชี
<laughs> ทำเป็นม้าลายเหรอ พี่ชินใส่ผิดทาง เฮ้ยชินเป็นยีราฟ ใส่ดีๆเลยครับมันเบี้ยวอ๋อ เอาไปถ่ายรูปคู่กับสิงโตเนี่ย ยีราฟถ่ายคู่กับสิงโตนี่ครับ
เสือ กับ
เอาไปถ่ายคู่กันแหละดูสองกล้องสองกล้อง
น้องชอนล่ะ
ชอนนอนอยู่
<laughs> ชอน
Finish.
ทีมต้องใส่ให้ตรงๆน้องคือตัวอะไรอ่ะ
มาเลย
อ้าว <laughs> น้องคือตัวอะไรอ่ะ
แม่ อะไรอ่ะ
ซีบรา
ว้าว
นี่อะไร
อาหารไปผิดทางผิดทางผิดทาง
อ้าวพี่ชินเป็นตัวอะไร ว้าวยีราฟคอยาว ว้าย
เอาออกได้
ถ่ายคู่กับแม่เป็นตัวไหน
โอ้อันนี้ไม่
จะใส่ใส่
นี่ มันไม่ผิดดิ
โอ
O R O
เอา
O W L
เอา
ว้าย
เป็น
ไม่ใช่เสียงช้าง
ชินก็ต้อง
มันไม่ผิดนี่นะ
ตัวอะไร
ชอน ชอน น้องชอน น้องชอนดู เป็นอะไร
ลองใส่ดูสิ ไปนี้